โอ้โห
ฉันเจอแล้ว
กินเป็นไหมเนี่ย
อ่ะ
ดูดิโอ้โหนี่ครับ
อันนี้คือเอ้ยนี่มันยังดิ้นอยู่
ปลา นี่ครับ โอ้อาหารป่าเยอะมาก นี่ต่อสดครับชิ้นละ100นี่สดๆเลยนี่ ยังดิ้นดุดๆอยู่เลยนะมีแอปแล้วมั้งอันนี้มีแอปเป๋าตัง มีแอปอะไรบ้างฟิวมีหลายแอปเลยนะเนี่ย โอ้ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เจ้าเดี๋ยวนี้ปูนาตัวใหญ่แล้วค่ะ
เดี๋ยว นี่อะไร สวัสดีครับเช้าวันนี้นะครับไม่ใช่เช้าสิเที่ยงแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ตลาดเทศบาล แม่ทานะครับ ตลาดเทศบาลแม่ทาเดี๋ยวเราจะไปหาดูว่าจะมีอะไรให้กินบ้างครับครับ เราหิวข้าวแล้วเรามาแวะตลาดก่อนครับอันนี้เป็นตลาดเทศบาล นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตลาด เทศบาลตรงนี้ครับเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วย อันนี้มีแอปด้วยนะครับ ไม่ได้แอป
อันนี้คืออะไร
นะ นี่เป็น
ได้ค่ะ
อาหารเหนือนะครับโซนนี้ครับ เป็นอาหารเหนือเลยอันนี้เป็น มีแอปแล้วมั้งอันนี้มีแอปเป๋าตัง มีแอปอะไรบ้างฟิวมีหลายแอปเลยนะเนี่ย
เอาอัน
ส้มหมูเดียว
ข้าวเหนียวเหรอคะ
เอาคนนี้ไปนะ
เอาไหนพี่ขอดูถุง พี่จะเอาเท่าไหร่พี่สั่งอ๋อสั่งเอา
อ๋อ เอา10 บาทกับพ่อครับ เอา10 บาทกับพอนี่ครับมี อันนี้เป็นส้มหมูดิบนะนี่เป็น นี่ก็จะเป็นภาคอีสานก็เป็นหมกแล้วมั้งครับเป็นหมกปลาหมก นี่ครับปลาซิวนะครับ แต่ภาคเหนือจะเรียกเป็นแอปนะครับ แต่ตอนนี้เรามีอย่างแอปรอตัง <laughs> เดี๋ยวสแกนนี่ยัง เราหาอะไรเติมพลังกันก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันต่อวันนี้ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่นะครับโซนภาคเหนือนะครับผม ไล่มาจากเชียงใหม่ครับเดี๋ยวจะเข้าลำปาง เดี๋ยวจะไปพิษโลกหรือจะไป ที่ ตากก่อนยังไงค่อยมาว่ากันนะผมครับเดี๋ยวพาไปชมตลาดไปหนึ่งครับ นี่เราก็หาอะไรเติมพลังก่อนนะครับ ครบเซตเลยตรงนี้ ก็เป็นตลาดเทศบาลนะครับผมก็จะ ของขายครับอาหารตามฤดูกาลเยอะเลยนะ ที่ผมก็เจอผักหวานเจออะไรเยอะอยู่เมื่อกี้ นะ
ฟิวกันเนี่ย
มีหมดเลย เดินชมฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เลย เอาอะไรบ้างแม่ เฮ้ยมีแมงคามด้วยนี่
ด้วง
ว้านี่ โอ้นี่ตัวละ90 บาทนะ โอ้ เหลือ50แล้วโอ้แมงคาม นี่เลยครับผมหาดูยากนะเนี่ย ในสมัยเด็กๆในยุคนึงนี่ครับผมเล่นนะเนี่ย
สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆแม่ให้เอามาขัวกิน
นี่สมัยก่อนนี่ผมเอามาชนกันแน่นี่
ไปเก็บมาขัวอย่างเดียวข่อย
โอ้นี่ครับ
ที่แม่ว่ามึงไปเอาตัวผูมันเด้อเขา
แมงคามแมงคามครับผม คามนะครับ
คุณบ่แม่นเขาเอิ้นอยู่ข้างหลังคุณบ่เจ้า
แม่เรียกมา
ไปดูกันครับผมครับ
ไม่เรียกจนเขาก็อาจจะมองหาแม่มาแล้ว
โอ้นี่เป็น
เฮ้ย
เห็ดกระด้างครับไหมครับเห็ดกระด้างเห็ดกระด้างอันนี้เป็นปู อันนี้เป็นปลาอุ้ย
แม่ก่อน
โอ้โห
ฉันเจอแล้ว
กินเป็นไหมเนี่ย
อ่ะ
ดูดิโอ้โหนี่ครับ
อันนี้คือเอ้ยนี่มันยังดิ้นอยู่เลยนะ
ปลา ต่อสดๆเลยนะเนี่ยดูดิ ดูดิ
แต่ว่ามันเป็นผึ้งนะ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอ้มีต่อด้วย
ต่อหนึ่ง
นี่ต่อ
นี่เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับของพี่น้องชาวภาคเหนืออันนี้เป็นต่อใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ผึ้งเหรอ
ต่อ
ต่อ
อ่ะเหรอแล้วอันเนี้ย
ป้าย
ก็ต่อน้องเขาได้จะต่ออะไรก็ต่อ
อันนี้ผึ้งอ่ะ
โอ้อันนี้เป็นผึ้งเหรอ
ไม่ใช่นี่ต่อนี่ฉันซื้อมานี่
อันนี้ต่อค่ะ ถ้าเป็นห่อจะเป็นผึ้ง
โอ้เหรอหมกเลยเหรอโอ้แม่หาซื้อได้แล้ว
ไม่อ่านป้าย
ก็นี่ไง
โอ้ยนี่เลย
เมื่อป้ายมีไม่อ่านเหรอ
อันนี้ใหญ่นะอันนี้รุ่นไหนครับพันอะไรเนี่ยขีดละ120แล้วตัวนี้
เนี่ยขยับเลย
สวยสวย โอ้ดิ้นดิ้นเลยอ่ะสดๆเลย แม่เขาหามานานนะตอนนี้ ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วครับ <laughs> นี่เลยครับ ที่เทศบาลแม่ทานะครับมี ต่อขายด้วยนะครับ โอ้เนี่ยยังดิ้นอยู่เลย
เอามาถ่ายแม่ก่อน
อันนี้เป็นหมกเรียบร้อย โอ้เยอะเยอะเยอะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวดิ
เอาไปฝากยายปะ
ชิมดิเดี๋ยวถึงมันต้องแช่เย็นก่อนไหม ลองชิมหน้าร้านเลย มันบาดดิ อร่อยอร่อยครับ ตลาดมีของกินเยอะครับใครหิวข้าวมานี่ได้เลยนะ
เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว
สดๆครับ นี่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวครับผม โอ้นี่ไส้กรอกเพียบเลยครับ โอ้นี่ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ นี่ โอ้นี่ครับ มีแมงดาด้วยนี่ครับ โอ้นี่ เพราะผมเพิ่งเดินนี่ให้มาเดินไม่เจอเนี่ย แม่นี่เพิ่งสดๆเนี่ย สดๆแล้วนี่ไง โอ้นี่ครับต่อเยอะแยะเลยครับผม นี่ ดูตัวนี้เลยเนี่ย ชิปโปมเนี่ยครับผม โอ้เพียบเลยครับผมอาหารป่าก็มีที่นี่ครับ โอ้ หมูป่าก็มีนะ รถด่วนก็มีนี่ ด่วนขนาดไหนเนี่ย แมงจีนูนครับวันนี้ศูนย์รวมอาหารป่านะครับเนี่ย นี่เป็นหมกเรียบร้อยนะครับแมงดานะครับดูแมงดา โอ้ ไม่เดินไม่เจอเลยนะเนี่ย นี่ครับหนังวัว หนังควายครับนี่ครับหนังควายนะครับ โอ้ของกินเยอะครับแถวนี้ครับ ผักตามฤดูกาลมีเยอะครับผม โอ้แต่ว่าของกินเยอะนะตลาดนี้ครับผมครับอาหารป่าก็มี แม่เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะตรงนู้นนะตัวใหญ่นะเนี่ย
เอา
อันนี้ปูอะไรเนี่ยครับผม ตัวใหญ่ใช่ปะ ปูวะเนี่ย
ตัวใหญ่ ปูนาเจ้า
ปูได้นะเฮ้ยมันใหญ่ยังไง โอ้ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เจ้าเดี๋ยวนี้ปูนาตัวใหญ่แล้วค่ะ
เดี๋ยว กลับมาครับเดินไปก่อนครับผม ครับผมมาดูอีกโซนหนึ่งครับของตลาดนะครับ นี่เลย โอ้เมื่อกี้ครับเพิ่งเคยเห็นปูนาตัวใหญ่ครับ ปกติที่บ้านผมก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ มาชมหาดูของป่าของอะไรโซนนี้ได้ครับ นี่เลยมีผลไม้นะงุ่นมีหมดเลยเนี่ย ต้นไม้ อาหารตามฤดูกาลนะผลไม้ตามฤดูกาลนะมีนะที่นี่นะ ที่ตลาดแม่ทาครับผม นี่เลยนี่หน่อไม้แม่ เอาไปแกงได้เลยนะนี่แม่ นี่ ผักรวมครับผม นี่แถวนี้ก็มีเยอะแยะครับโอ้นี่แม่ ไส้ตันนะนี่ฟิว โอ้นี่ฮะหมูป่าครับนี่ครับ โอ้หมูป่าหมูป่า ไปเดินไปดูครับฝั่งนี้มีอีกไหม
เจ้าเนาะโอนอมาปูอองเจ้า
นี่อะไรเนี่ย โอ้หน่อไม้
ปูอองเจ้าบ้านน้ำ
ปูอ่องเอาไปจิ้มมันข้าวเหนียวไหม โอ้นี่กบก็มี นี่อย่างเนี่ย เนื้อควายโอ
เนื้อควายย่างค่ะ120 จำอะไรเลย
้ เนื้อควายย่างก็มี
รสแดดเดียวค่ะ
นี่ปลาหลด
ใช่
อาหารป่าเยอะแถวนี้เนาะ
กว่าจะได้กินนะ
นี่ครับของแห้งก็มีนะครับเนี่ยนี่หมู โอ้นี่กบครับผมเป็นตัวเลย โอ้ของกินเยอะนี่ ป่านี่มาดูโซนนี้ครับ
แกงขึ้นมา ได้
นี่ผึ้งครับผม
แกงขึ้นมา
รังผึ้ง
ขึ้นเชียงอ่ะ
โอ้เยอะเยอะเยอะครับผม นี่เลย นี่ฝั่งนี้ก็มีครับ โอ้อาหารป่าเยอะมาก นี่ต่อสดครับชิ้นละ100นี่สดๆเลยนี่ ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยนะครับนี่ อันนี้เป็น ฮก250เห็ดก็มีครับ ปลานี่เห็ดกระด้างนะครับผักหวาน แกงได้เลยนี่ปลาสดๆเลยนี่ครับนี่หน่อไม้ไหนหน่อไม้ แนวเอาแหนมหน่อไม้ไหม
เอาปะ
ไหนเอาไปแกง
เอาดิ
เอาดิ มีถุงเดียวครับที่บอกแล้ว
บอกแล้วมีถุงเดียวจ้ะ
โอ้ยปูดิถ้าผมกลับวันนี้ผมซื้อเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่หอมแกงน่าจะไม่ถึงบ้านนะ
พร้อมแกงได้เลย เนี่ยแม่ดูดิปู
ต้องเอาอย่างนี้ไปปอกเองมั้ง อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้น่าจะไม่ถึงบ้าน
นี่เป็นไว้ อันนี้ผักนี่คืออะไรครับอันนี้ผักหุ่มใช่ไหมเนี่ย
เจ้า
อ๋อผักหุ่มเลย โอ้
อะไรวะคือเขา
ผักหุ่ม โอ้หมูป่าก็มีครับผม โอ้สดๆเลยนะ ชิ้นละอันนี้เป็นชิ้นนะครับชิ้นละ100ใช่ไหม120ใช่ไหมครับ เป็นชิ้นเลย
แม่ไม่ได้จะได้สู่คุณแม่อย่างนะ
โอ้นี่เห็ดสดๆนะ
พูดไปสู
ชอบแกงเห็ดนะครับจัดไปเลย
น้ำร้อยกัน เอาเนี่ยว่าเสียร้อยไป 200มันกับบาท
นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกครับผมครับ โอ้นี่ผักหวานก็มีเห็ดพร้อมแกงนี่ครับเนี่ย
ร้อยอ่ะ
นี่ถั่วและไปต้มได้เองได้เลยนะนี่
เอาขึ้นมาแถมร้อย250
ถั่วและด้วยนะครับฝั่งนู้นก็มี คล้ายๆกัน หมดเลยครับโซนนี้ก็มีหมดเลย โอ้ของกินเยอะนะตามฤดูกาลนะผม ที่ตลาดอำเภอแม่ทานะ ของกินเยอะอันนี้คืออะไรครับเนี่ยครับ โอ้กินได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย โอ้เอาไปลวกกินได้ไหมป้า
ได้แกงก็ได้
อ๋อลวกก็ได้แกงก็ได้
กับลาบก็ได้
ถ้าผมกลับวันนี้ผมซื้อจริงๆนะเนี่ยน่าเอาไปแกงมากเลยนะเนี่ย นี่ชะอมพร้อมครับ10 บาทอย่างเยอะเลยเนี่ย โอ้ของกินเยอะของกินเยอะครับผม น่ามาเดินมากครับผมตามฤดูกาล เยอะนะครับนี่ แล้วใหญ่เหนือเลยนะเนี่ย โอ้ปลาหมอมันใหญ่แท้
ของละ100ฮะ
ซัมเมอร์ตัวนี้โอ้
ตัวร้อยสองตัวร้อยพี่
ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยนะครับผม โอ้ฝั่งนี้ก็มีอีก โอ้มีเยอะครับต่อนี่ก็มีเยอะเลย หรือว่า ต่อใหญ่เนาะขีดละ120ก็ราคาใกล้เคียงกันทุกร้านนะครับ นี่ยังดิ้นอยู่เลยนะครับผม คือต่อนี้ มีแต่ช่วงนี้ใช่ไหมครับหรือมีแต่เป็นมีแทบทุกช่วง
เป็นช่วง
นะ โอ้ ไม่เคยมาฝั่งนี้มีเยอะมากเลยต่อ เห็นแต่คลิปเราถ่ายที่ลาวกันบอกว่ามีเยอะโอ้ไทยเราก็มีเยอะเนาะ <laughs> ไทยเราก็มีเยอะมากเลย ผมขอบคุณมากครับผม เนี่ยครับกบ เจ๊ครับเราก็ได้มาช็อปนะครับมาช็อป ที่ตลาดแม่ทาครับฝั่งจะมีสองฝั่งนะฝั่งเป็นอาหารป่าเยอะนะ อาหารตามฤดูกาลถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วอีกฝั่งนึงครับก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับฝั่งโน้นนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับของนะครับนี่รถก็จะจอดเยอะเลยนะริมถนนแบบนี้ครับผมครับ นี่เลย นะ ฝั่งนี้ก็เป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะมีของขายอีกครับผมครับถือว่าเยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับผมครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะโอเคครับสำหรับการเดินตลาดในวันนี้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมครับผมครับ ผมไปแล้วผมครับสวัสดีครับผมนะครับ